ชาวราศีสิงห์เนี่ยผมจะบอกคุณอย่างนี้นะ คุณเกิดมาเพื่อยืนอยู่บนเวที เพื่อเป็นผู้นำเพื่อมีชีวิตที่ใหญ่กว่าคนทั่วไป แต่เจ็บที่สุดคือชีวิตจริงของคุณตอนนี้ยังไม่ใหญ่เท่าหัวใจของคุณนะฮะ วันนี้ผมจะมาเปิดแผลการเงินของราศีสิงห์ที่คุณไม่เคยยอมรับแต่คุณรู้ว่ามันเป็นความจริง แผลที่หนึ่งเนี่ยใช้เงินเพื่อรักษาภาพลักษณ์มากกว่าความจำเป็น สิงห์เนี่ยรักศักดิ์ศรีและรักการดูดี มันคือพลังของคุณ แต่บางครั้งมันทำให้คุณใช้เงินเพื่อให้คนยอมรับ จ่ายเพื่อรักษาภาพ ซื้อของเพราะอยากให้คนเห็นว่าเราไม่ธรรมดา ให้คนอื่นรู้ว่านี่คือตัวตนระดับสิงห์ ผลคือเงินหายไปกับความรู้สึกไม่ใช่ความจำเป็น แผลที่สองเป็นที่พึ่งของทุกคนแต่ไม่มีใครเป็นที่พึ่งให้คุณ สิงห์เนี่ยเป็นเสาหลักของทุกคน คนมาขอคำปรึกษา คนมาขอความช่วยเหลือ คนมาขอพลังงานจากคุณ และคุณก็ให้เพราะคุณใจใหญ่ แต่สุดท้ายคุณอยู่คนเดียวแล้วล้มนะฮะนี่คือความจริงที่ราศีสิงห์เจ็บที่สุดและไม่เคยพูดออกมา แผลที่สามเนี่ยเก่งมากแต่ไม่กล้าขอราคาขอเงินอัพค่าตัว สิงห์ทำงานดีใส่ใจละเอียดนะรับผิดชอบเต็มร้อยแต่ขอขึ้นค่าตัวนะขอขึ้นเงินเดือนกล้าพูดเรื่องเงินไม่นะนะฮะสามอย่างเนี้ยมันทำให้พอลึกๆกลัวมองคนมองว่าโลภกลัวเสีย กลัวภาพลักษณ์เสีย กลัวดูไม่สง่างาม ผลคือคุณทำงานระดับราชาแต่ได้เงินระดับลูกน้อง แผลที่สี่นะครับไม่ชอบขอความช่วยเหลือเพราะกลัวเสียหน้า สิงห์เนี่ยไม่เคยยอมให้ใครเห็นความอ่อนแอ แต่การไม่ยอมขอความช่วยเหลือทำให้คุณเหนื่อยหนัก และเงินไม่โตตามศักยภาพจริง แผลที่ห้าต้องการไปให้ใหญ่ แต่กลัวเริ่มจากศูนย์ คือสิงห์เนี่ยอยากไปให้ไกล แต่อัตตาทำให้ไม่อยากกลับไปเริ่มใหม่ ไม่อยากอยู่ในจุดที่คนอื่นมองว่าเล็ก ไม่อยากให้ใครเห็นว่าเรากำลังเริ่มต้นอีกครั้ง แต่การไม่เริ่มนี่แหละ ที่ทำให้คุณติดอยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นราศีสิงห์เนี่ยคุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตคุณควรยิ่งใหญ่กว่านี้ แต่เหมือนมีอะไรดึงคุณไว้ตลอดเวลา นั่นแหละคือแผลการเงินของคุณ ทางออกคือสิงห์ต้องใช้กฎที่ทำให้ศักดิ์ศรีเท่ากับความมั่งคั่ง สิงห์จะรวยได้เมื่อใช้ความมั่นใจอย่างถูกจังหวะ ตั้งราคาตามคุณค่าจริง เลิกรับผิดชอบทุกอย่างแทนคนอื่น หยุดซื้อของเพื่อภาพลักษณ์ที่ไม่ได้เพิ่มรายได้ ปลดล็อกความกลัวเรื่องความล้มเหลว เมื่อสิงห์จูนพลังงานถูกทางเงินเข้ามาแบบรุนแรงและเร็วมาก เพราะคุณเป็นราศีแห่งพลังแม่เหล็ก เหมือนเคสนี้นะครับ ผู้หญิงอายุ สามสิบห้า ปี เธอตกงานไม่มีเงินไม่มีความหวังชีวิตเหมือนแสงดับ นะฮะ เขาเริ่มใช้กฎไม่กี่ข้อนะครับในคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งนะของราศีที่เธอเกิด แบบที่สอนให้ใช้ตามราศีของเขา และเขาเข้าสู่ภาวะของคนที่พร้อมรับโอกาส เพียง สามสิบห้า วันนะครับเขาได้เงินก้อนแรก สองล้านบาท เขาบอกว่าหนูไม่เคยคิดว่าชีวิตจะเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ มันเกิดขึ้นเพราะหนูเปลี่ยนแค่ไม่กี่ข้อจริงๆนั้นราศีสิงห์คุณไม่ใช่คนธรรมดา คุณเกิดมาเพื่อส่องแสง คุณเกิดมาเพื่อส่องแสง เพื่อประสบความสำเร็จ เพื่อเป็นบุคคลที่ยืนบนเวทีแห่งอย่างสง่างามนะ แต่แต่ก่อนที่โลกจะยอมรับ คุณต้องยอมรับว่าคุณคู่ควรกับความมั่งคั่งมากกว่าที่เป็นอยู่ ถ้าอยากเป็นคนต่อไปที่ชีวิตเปลี่ยนเหมือนเคส สองล้านบาทนี้ พิมพ์คำว่ามั่งคั่งราศีสิงห์ทักไปหาแอดมินนะแล้วจะส่งรายละเอียดเข้าไปชมรหัสลับของราศีสิงห์ในคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของราศีสิงห์ที่จะพาคุณพลิกชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หากคุณเอาไปทำจริงจังคอร์สนี้กลั่นมาจากปรัชญาโหราศาสตร์ประสบการณ์ที่ผมดูดวงมหาเศรษฐีจำนวนมากนะฮะ กฎนี้นำไปใช้ได้ตลอดชีวิตทักไปหาแอดมินเรียนได้ทั่วโลก